สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันเหมือนเดิมอีกนะจ๊ะ เจอกับเสมอจันคือเก่าจ้าเมื่อนี้เสมอจันกับมาที่อ่าริมฝั่งแม่น้ำมูล อีสานตอนล่าง หมู่บ้านที่เสมอจันพำนักอยู่คือเก่านั่นแหละจ้า เมื่อนี้เพิ่นกะเขาเพิ่นก็เริ่มออกร่วงแล้ว หรือว่า เขาเพิ่นม่าน ภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นทองยังก็เสนะจ้าเขาเพิ่นม่านออกลูก เริ่มถอกแล้วจ้า เขาถอกเขาออกห่วง เขาสิเริ่มใส่น้ำนมแล้วจ้าเพื่อกสิมีการทำท่องเที่ยวแล้วก็หุ่นไล่ก้าเพื่อไล่อ่าก้าบ่ให้มากินข้าวเพิ่นจ้าก็สวยงามเป็นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของชนบทอีสานตอนล่างริมแม่น้ำมูลจ้า เบิ่งตามกันไปเลยจ้าว่าเพิ่นเฮ็ดแบบสวยงามจ้า เขาเพิ่นก็เริ่มถอกแล้วจ้า เพิ่นก็ทำอ่าคล้ายๆว่า ริบบิ้นสีนี่ละจ้า ให้สวยงามแล้วก็สิมี ธงทิวที่เขาใส่ในงานเทศกาล วันขึ้นปีใหม่ ลอยกระทงสงกรานต์นี่ละจ้า ลมก็พัดมากับพร้อมกับบรรยากาศ สวยงามประทับใจ ต้องฟังใกล้ๆนั่นก็สิเป็น อ่า หุ่นไหลก้าจ้า ขยับเข้ามาอีกนิด ชิดๆเข้ามาอีกหน่อย นี่ละจ้าเป็นหุ่นไหลก้า เอาไว้ให้ไล่นก ต่างๆหน้าๆจ้า บรรยากาศก็ดีงาม สวยงามประทับใจ เขากระถอกออกร่วงนี่ละจ้า บรรยากาศดีงามหลายจ้าอยู่กับ อ่า ธรรมชาติสัปปายะหนึ่งในมงคลสามสิบสองประการจ้า งามจ้า อยู่กลางป่า ริมแม่น้ำมูล ก็ถือว่ากลางป่าได้คือกันเด้อจ้า หุ่นไล่กา หุ่นไล่กานี่ก็มีความเป็นมาในครั้งอดีตโบราณ ทำเพื่อให้นกตกใจให้นกได้เห็นจ้ามีหลายแบบ หุ่นไล่กาที่เป็นอ่า ขยับเขยื้อนได้ก็มีจ้าใส่เครื่องยนต์กลไกเข้าไปก็มีแต่ตัวนี้ก็เป็นของธรรมดาชาวบ้านพื้นๆจ้า สถานที่ก็ สดชื่นเห็นเขาออกร่วง ร่วงรั่งนี่แหละจ้ะก็ประทับใจ เหมือนอ่าชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็ปลื้มใจเพิ่นก็ร้องเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือก็ได้หรือจะร้องเพลงต่างๆนานาในการที่มาชมหน้าเพิ่นแล้วก็มาชมเขาที่กำลัง เริ่มให้ผลผลิตจ้าบ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือมาซื้อข้าวกิน <laughs> โอ้ยก็ลองไปจะสละจะเสียงบ่ไปน้ำก็ม่วนๆก็ดูสิ่งแวดล้อมแล้วก็คุยสนุกสนานแล้วก็สิไป กินผลไม้ต่อเลยจ้า